สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกผักสลัดหน้าร้อน จะได้กินไหม ได้กินแน่นอนค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะดูแลเขายังไงนะคะ ที่จริงผักสลัดชอบแดดจัด แต่ว่าอากาศร้อนจัด เราก็ลดแดดลงมาสักครึ่งหนึ่ง เอาสักครึ่งวันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกว่าครึ่งเช้า ครึ่งบ่าย ก็เลือกทำเลของเรา อันนี้มันเลือกไม่ได้เนาะบางทีแดดส่องมาทางทิศตะวันออกครึ่งวันเราก็ต้องเอาไปไว้ด้านนู้น หรือไม่บ้านของใครด้านทิศตะวันออก บางบ้านคนบ้านต้นเออหรือว่ามีต้นไม้ ส่องด้านทิศตะวันตก เราก็ย้ายมาไว้ด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็เลือกทำเลเอากันแล้วกัน เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือผักกาดหอมนะคะผักกาดหอมหรือว่าผักกาดแก้ว สลัดตระกูลไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบกันแล้วกันเพาะต้นกล้าให้ขึ้นมาประมาณนี้ วิธีเพาะก็ไม่ได้ยุ่งยาก คือป้ากิ๊กไม่ได้เอาดินพีทมอสนะคะ เป็นดินธรรมดาที่เราปลูกผักทั่วๆไปนะคะ ที่ป้ากิ๊กปลูกผักกาดให้ดูก็คืออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ลดปริมาณปุ๋ยคอกนะคะ ปรุงไว้เยอะก็เลยเอามาเพาะสลัดแล้วก็ขึ้น ไม่ต้องใช้พีทมอสก็ขึ้นเห็นไหมคะ พอก็ขึ้นมาประมาณนี้ป้ากิ๊กจะย้ายเลย จะปล่อยไว้ให้โตกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่าขนาดนี้ก็ย้ายได้แล้วเพราะใบจริงเขาเริ่มเริ่มจะโผล่มานิดๆเห็นไหมคะ ตรงยอดเขานี่คือใบจริง อันนี้คือใบเลี้ยง เราก็จะตักมาปลูก เอาทีนี้มาดูดินกันก่อนค่ะ อันนี้คือดินปลูกตัวเดียวกับที่เพาะเมล็ดนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ทีนี้มาดูถุงที่จะใช้ปลูก ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ ใครอยากได้ผักกอใหญ่ต้นใหญ่ให้ใช้ถุงใบใหญ่แล้วถ้าสูงเกินไปก็ใช้วิธีพับเอานะคะ ขนาดของถุง วิธีดูถุง อันนี้ยาวไปเพราะว่าถุงป้ากิ๊กหมด อันนี้ก็สั้นไปแต่จะใช้ขนาดนี้นะคะ เอาวิธีดูถุง เดี๋ยวป้ากิ๊กจะวัดให้ดูนะคะ เนี่ยเราจะต้องวัดในขณะที่ยังไม่ได้คลี่ออกลักษณะนี้ ด้านนิ้วนะคะอันนี้ขนาดไม่ถึงสี่นิ้วที่จริงสี่กำลังดีนะคะ อันนี้สามนิ้วครึ่ง สี่กำลังดีค่ะ สี่คูณหกคูณเจ็ดไปเลยนะคะ อันนี้สามนิ้วครึ่งคูณเจ็ด ประมาณนี้ใช้ได้ค่ะ ต่อสลัดหนึ่งต้น ถ้าถุงขนาดนี้ต้องพับลงมา อันนี้ก็สี่เหมือนกันแต่ว่ายาวเกินไปค่ะ ยาวมากเลย เก้าครึ่งเกือบสิบเลยค่ะเวลาใช้ก็ต้องพับ เพราะฉะนั้นเปลืองเวลาซื้อก็ไปบอกเขาว่า เอาสี่คูณหกคูณเจ็ดประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้องพับ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาใบนี้ปลูกก็แล้วกัน ถุงถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นไปหน่อยต้นก็จะโตเร็ว ถ้าไซส์เล็กต้นก็ขนาดก็จะเล็กลงมาแต่ว่าก็ไม่ต่างกันมากนะคะ นิดหน่อยค่ะ ถ้าเนื้อที่จำกัดเอาใบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ไปเกือบเกือบเต็มเดี๋ยวรดน้ำก็จะยุบลงมาอีกนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็รดน้ำ พาปลูกสลัดหน้าร้อน หน้าร้อนก็ได้กินได้ค่ะ ขอให้มีผักอินทรีย์ไว้กินเนาะ ถ้าดินใหม่ก็จะซึมช้านิดนึง ใส่ให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ชุ่มให้เปียกถึงข้างล่าง กรอกเรียงกันไว้แล้วก็เอาน้ำใส่ให้ชุ่ม ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แหย่ให้น้ำซึมเร็ว เสร็จแล้วก็เจาะรูตรงกลาง กว้างหน่อยก็ได้นะคะ จะได้หย่อนต้นลงไปง่ายๆ ทีนี้วิธี ตักมาปลูกนะคะ ก็ตักขึ้นมาเลย เล็กประมาณนี้ แล้วก็หย่อนลงไปนะคะ ใช้ไม้ดันลงไปเบาๆ กลบเบาๆ แค่นี้ ไม่ต้องไปบีบนะคะ ไม่ต้องไปบีบไปเค้น เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำหยอดตาม ให้ดินรอบๆบริเวณโคนต้นของเขาเนี่ยกระชับกับรากของเขาได้ดี ไม่ต้องบีบนะคะ เดี๋ยวจะช้ำ เพราะต้นเขาอ่อนมากเลย แค่นี้ทำอย่างนี้ทุกถุงทุกถุงนะคะ จะปลูกกี่ต้นกี่ถุงก็ กรอกตามสบาย แล้วก็ เลี้ยงไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ ต้นเขาอ่อนมาก อย่าเพิ่งเอาไปตากแดด พอแข็งแรงดีสัก สี่ห้าวันทีนี้ก็เอาไปเลี้ยง แดดครึ่งวัน ครึ่งเช้า ครึ่งบ่ายก็ตามสะดวก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ปลูกไปถุงนี้นะคะ อันนี้คือขนาดต้นที่เราปลูกใส่ถุง นะคะ ถุงไซส์เดียวกัน อาจจะรู้สึกว่าจะยาวกว่านิดนึง ถุงไม่มีหลายขนาด เมื่อกี้ก็ซื้อ เวลาไปซื้ออันไหนไม่มีก็หยิบอันนั้น เออยาวกว่าค่ะ เพราะว่าพับแล้วเหลือหก น่าจะเป็นเจ็ดค่ะ สี่คูณเจ็ดอันนี้ ถ้าไปซื้อก็สักประมาณสี่คูณเจ็ดนะคะ เราก็จะเลี้ยงได้ประมาณนี้ อันนี้รู้สึกว่า จะเด็ดกินไปแล้วเด็ดเด็ดแทบทุกต้นละค่ะ เพราะว่าเราจะไล่กินจากข้างล่างขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเขาคอยืดคอยาวแล้วก็ตัดข้างบนยอดได้ แต่ตอนนี้ก็ไล่กินข้างล่างไปก่อน เห็นไหมคะ สลัดหน้าร้อนก็มีสิทธิ์ที่จะงามได้ แต่ต้องดูแลดีๆ รดน้ำให้ถึงๆ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่ปลูกใหม่เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ให้ปุ๋ย เพราะว่าปุ๋ยอยู่ในดินเนี่ยพอแล้วค่ะ ธาตุอาหารเพียงพอละ เพราะฉะนั้นเลี้ยงไปสักประมาณสิบวันขึ้นไปนะคะ สิบวันขึ้น ค่อยเอาน้ำหมักชีวภาพ หรือไม่ก็น้ำหมักขี้วัวผสมรสให้เขา พอเลี้ยงเดี่ยวๆอย่างเงี้ยไม่กี่วันก็โตแล้วค่ะ ถ้าอยู่ในที่รวมๆอย่างนี้ เขาจะแย่งอาหารกัน เราแยกออกมาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้แย่งอาหารกับใคร แล้วกินได้เต็มที่ เดี๋ยวก็โตนะคะ ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวป้ากิ๊กจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะก็แล้วกัน เพราะอันนี้ก็ให้ดูเป็นระยะเหมือนกัน เพราะว่าคอมเมนต์มาหลายคนนะคะ อยากจะให้ป้ากิ๊กปลูกสลัดให้ดูช่วงอากาศร้อนๆ ป้ากิ๊กก็เลยบอกเอาป้ากิ๊กเพาะไว้พอดีเลย เดี๋ยวจะพาปลูก นะคะ แล้วก็เลยมาพาปลูกซะ บางคนอาจจะยังไม่เพาะเมล็ดก็ไปเพาะ ไม่ต้องไปซื้อพิษมอสนะคะ เอาอย่างนี้ล่ะ เอาดินของเราอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เอาไปเพาะเมล็ด นะคะ ง่ายมากๆ กลบไปนิดเดียวบางๆ อย่าไปกลบเยอะนะคะ แล้วก็หากระสอบปิด สองสาม วันก็แตกออกมา แล้วก็เป็นต้นอ่อนให้เราเลี้ยงสักหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่ป้ากิ๊กแยกออกมาเนี่ย อาทิตย์หนึ่งพอดีละ โอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนปลูกสลัดไม่เป็นมือใหม่หัดปลูกก็หัดปลูกตามนี้เลยค่ะ รับรองว่าได้กินแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปซื้อกินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ